ที่แบบเขาบอกเนี่ยทุกพื้นที่
ครับ
มีจิตวิญญาณนี่คือยังไงบ้างฮะ
คือผมว่าความความคิดนี้เป็นความคิดที่ดีมากๆนะ
ครับ
สำหรับผมนะ แต่ว่าเราอาจจะคิดว่าเรามีความเชื่อในระดับไหนอย่างนี้ก่อน
อืมอืม
คือคือด้วยความเป็นไม่ใช่คนไทยนะ คือคนทั้งโลกอะไรกัน เขาเชื่อว่ามีเขาใช้คำว่าเป็น spirit spirit ไม่เกี่ยวกับ ghost นะ คนละเรื่องกันหมายถึงว่าทุกที่มีจิตวิญญาณของมัน
ครับ
ทุกที่มีชีวิต ทุกที่มีความสมดุล
อืม
ที่มันรายล้อมไปด้วยสิ่งที่เป็นธรรมชาติ
ครับ
อ่า อย่างเช่น เราเข้าป่ามันก็มีต้นไม้ ต้นไม้มันก็มีชีวิต ต้นไม้มันก็เอื้ออำนวยกัน ต้นโพต้นไทรก็เป็นที่พักพิงของสัตว์นานาชนิด มันก็เป็น circle ของธรรมชาติ ซึ่งถามวันนี้มันเป็นจิตวิญญาณของของธรรมชาติหรือเปล่าก็ใช่ เราไปแล้วก็พึ่งพาอาศัยกัน เราก็รู้ว่าถ้าตรงนี้ดี ผืนป่าดี ต้นไม้ดี น้ำก็ดี น้ำก็ดีคนก็ได้ประโยชน์
ครับ
อย่างเงี้ยมันคือจิตวิญญาณ
อืม
ธรรมชาติ
ที่หล่อเลี้ยงระหว่างกันเกื้อกูลกัน
ใช่ ใช่ อันนี้ถ้าเราเข้าใจถึงธรรมชาติก็จบ แต่คราวนี้เนี่ยมันก็จะมีอุบาย เพิ่มเข้ามาสำหรับบุคคลที่ต้องคิดว่าต้องการป้องกันให้ธรรมชาติยังคงอยู่ไว้ใช่ไหมครับ เขาก็จะมีทริคต่างๆ จริงบ้างไม่จริงบ้าง ซึ่งก็เป็นเรื่องดีงามทั้งหมด
อืม
อ่ะ สมมุติว่าเป็นเรื่องง่ายๆเขาก็สร้างเทพเจ้าขึ้นมา เป็นเทพเจ้าของภูเขานั้นภูเขานี้ป่านั้นป่านี้ ถ้ามีจริงก็คือมีจริง ถ้าไม่มีจริงก็เป็นเรื่องที่ดีอยู่ดี
ครับ
มันทำให้บุคคลน่ะกลัว กลัวแล้วก็ไม่กล้าตัดไม้ทำลายป่า ไม่กล้าทำอะไรที่มันไม่ดี ไม่กล้าทำอะไรที่มันประเจิดประเจ้ออย่างเงี้ยเป็นต้น ก็เป็นเรื่องที่งดงาม แล้วถ้าเป็นเรื่องที่ดีที่มีจริงๆ ก็โอเคก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร มันก็จะเป็นทริคต่างๆ ทุกวันนี้ก็จะมีอย่างเช่นบวชต้นไม้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่
เอาผ้าไปผูก
อ่า
ตอนแรกบางทีก็ผ้าสามสี่คนก็ไม่กลัวอีก ก็ต้องเอาจีวรพระไปผูก
ครับ โอ้ไปเลย
อ่ะ คนก็ไม่กล้าตัด อย่างเงี้ยมันก็เป็นเป็นทริคที่น่าสนใจมาก
ครับ
ถ้ามันอยู่ในระดับที่มันพอเหมาะพอควร แต่ถ้ามันมากเกินไปกว่านั้น อันนี้เริ่มไม่โอเคแล้ว ถ้าเกิด
อืม
ไล่เป็นเรื่องของความงมงาย
ครับ
ว่ามีอย่างอื่นเข้ามาแฝงในร่างกายเราเป็นนู่นเป็นนี่อย่างเงี้ย มันไม่ใช่วิถีทางในทางพุทธละกันเอางี้ เออผมไม่รู้ใครเชื่อแล้วแต่
อือฮึ
อ่า แต่อย่างเคสก็จะมีเคสเคสบางอันที่ที่ผ่านมาแล้วในตะกี้เห็นเห็นใน trailer ก็มีนิดนึงเหมือนกัน
ครับ
เช่นการถอนของนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งส่วนตัวผมถึงอาจจะแบบมีความรู้อันน้อยนิดแต่เราเราที่สิ่งที่เราเจออะเราไม่เคยเจอของจริงไง เราเจอแต่มันเป็น trick เป็นมายากลน่ะที่มันเล่นได้ ไม่ว่าจะเป็นไข่ตอกมามีตะปูมีเลือดมีนู่นมีนี่อย่างเงี้ย มันก็ทำได้อะถ้าอยากรู้ทำไง
อืม
YouTube เอาก็มีครับ
ครับผม
ก็บอก trick ได้หมดเลย ไอ้ก้อนเหนียวเหนียวบางทีก็เป็นอะไรเป็นแป้งมันเป็นอะไรอย่างเงี้ย ก็มีแม้กระทั่งน้ำเปล่ายังมีเลยครับ
อืม
มันมัน trick ที่เขาจะพยายามแสดงให้ดูว่าเฮ้ยคุณซื้อของมาเองอะ
ครับ
ซื้อขวดน้ำมาเองนะ ไม่ได้เปิดนะ มาเป่าๆมานู่นนี่แบบไม่ได้แตะเลยนะ มันปุ๊บทำไมมันมีนู่นมีนี่อะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
คือมันมี trick หมด
ครับ
ถ้าอยากรู้ก็ลองหา Google ดูหรือ YouTube อะไรอย่างเงี้ย มันมีมันมี ก็ สิ่งเหล่านี้มีก็ช่าง ไม่มีก็ช่าง ผมไม่ได้ต่อต้านว่ามันไม่มีนะ เราก็รู้ว่าเรื่องพวกนี้มันมี มีก็ช่างไม่มีก็ช่าง แต่ก็ต้องถามว่าเราไปยุ่งกับมันเพื่ออะไรอ่ะ เราจะสร้างความทุกข์ให้เกิดทำไม
ครับ
ซึ่งในชีวิตเราเกิดมาเราก็มีความทุกข์มากพออยู่แล้ว เราต้องเกิดแก่เจ็บตายต้องหาเลี้ยงชีพ
อืม
ต้องเจอเผชิญกับโรคภัยไข้เจ็บโควิดอีกอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แค่นี้ชีวิตก็ยากพอแล้ว
ครับ
อย่าไปหาอะไรมาใส่หัวเพิ่มอีกเลย เรื่องพวกนี้
ครับผม
นะ
เออ